น้องเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับมีเป็นซึมเศร้านะน้องผู้หญิงเป็นซึมเศร้าแต่ว่าพอเขาดูไลฟ์เราเนี่ยเขาก็มีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาทำงานมาทำอะไรต่อเออผมฟังแล้วก็ผมก็เลยปลื้มใจนะจริงๆแล้วแค่น้องคนนี้คนเดียวก็เป็นเหตุผลที่เราจะลุกขึ้นมาไลฟ์ให้คนดูแล้ว
ไลฟ์ชัชชาติสร้างกำลังใจให้ผู้ป่วยซึมเศร้า ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกห้า เมื่อช่วงเวลาประมาณ ห้านาฬิกานายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ลงปฏิบัติงานติดตามสถานการณ์น้ำ หลังมีฝนตกในช่วงเช้ามืด ที่ศูนย์ระบบเทคโนโลยีจราจร ศาลาว่าการกทม โดยมีการไลฟ์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ชัชชาติสิทธิพันธ์ โดยเล่าว่าอยู่ที่ศาลาว่าการกทม มาติดตามสถานการณ์น้ำ หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาได้เกิดฝนตกหนัก ซึ่งได้ดูสภาพอากาศและกลุ่มฝนที่จะเกิดขึ้น โดยได้ตรวจกล้อง ซี ซี ที วี ตามถนนในจุดต่างๆว่ายังมีน้ำท่วมขังอยู่ที่จุดใดบ้าง และเยี่ยมเจ้าหน้าที่ที่เข้าเวรดึก และกำลังจะเลิกงานในตอนเช้า แถมมีแอบแซวว่า รู้ว่าผมจะมาหรอแต่งตัวกันเรียบร้อยเชียวทำเอาพนักงานขำกันใหญ่ แต่หลังจากที่มีการตรวจสอบกล้อง ซี ซี ที วี ทำให้ทราบว่ามีกล้องหลายตัวเสีย นายชัชชาติจึงสั่งให้รีบแก้ เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของประชาชน ขอให้ไปตรวจกันใหม่ และไปแก้ไข พร้อมบอกลูกเพจคนที่ดูไลฟ์ว่า ถ้ามีน้ำท่วมขังในซอยย่อย ให้แจ้งเข้ามาได้เลย สรุปเช้านี้สถานการณ์ไม่น่าห่วง ฝนไม่มี เช้านี้ไม่มีจุดท่วมขัง ระบายหมดแล้ว ไปวิ่งออกกำลังกายก่อน แล้วจะอาบน้ำ ไปทำงาน ซึ่งก่อนที่จะปิดการไลฟ์ นายชัชชาติได้บอกถึงเหตุผลว่า ทำไมต้องไลฟ์บ่อยๆด้วยว่า เมื่อวันก่อน เจอน้องผู้หญิงคนหนึ่งมาถ่ายรูปด้วยกัน เป็นกำลังใจให้ผมนะ น้องบอกว่าน้องเป็นซึมเศร้า แต่พอดูไลฟ์เราก็มีกำลังใจลุกขึ้นมาทำงาน ทำอะไรต่อ ทำให้ชีวิตขับเคลื่อนไปได้ ผมฟังแล้วปลื้มใจ แค่น้องคนนี้คนเดียว ก็เป็นเหตุผลที่เราจะลุกขึ้นมาไลฟ์ให้คนดูแล้ว ถึงแม้ไม่ใช่เรื่องงาน อย่างน้อยถ้าเกิดสร้างกำลังใจให้คนบางคนได้ สามารถลุกขึ้นออกไปทำงาน ออกไปสู้ชีวิตได้ ผมว่าแม้กระทั่งคนเดียวก็มีค่าควรแก่การไลฟ์แล้ว ผมบอกแอดมินว่าไลฟ์ไปเถอะ คนไหนถ้าเกิดเขาไม่ชอบก็ไม่ต้องดู ถ้าเกิดเขาชอบ ดูแล้วมีกำลังใจ ก็ลุย จากนั้นนายชัชชาติได้ไปทำงานต่อ โดยได้ไปสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยในช่วงบ่าย โดยประธานได้พาเดินเยี่ยมชม และจะได้พูดคุยเพื่อผลักดันในการร่วมมือระหว่างกันในอนาคต ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้อนรับกันอย่างอบอุ่นและคึกคัก กระทรวงพลังงานผุดเตามหาเศรษฐีช่วยประหยัดพลังงาน ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกห้า เพจ เฟซบุ๊ก กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน โพสต์ภาพของเตาอั้งโล่หรือเตาถ่าน แนะนำให้ประชาชนใช้แทนก๊าซหุงต้มปรุงอาหาร โดยตั้งชื่อว่า เตามหาเศรษฐี เตาซุปเปอร์อั้งโล่ซึ่งเป็นเตาหุงต้มประสิทธิภาพสูง ที่พัฒนาขึ้นมาทดแทนเตาอั้งโล่ตามท้องตลาดทั่วไป มีประสิทธิภาพเชิงความร้อนมากกว่าเตาอั้งโล่ตามท้องตลาดถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากตามบ้านเรือนหันมาใช้เตามหาเศรษฐี จะสามารถประหยัดไม้ ฟืน และถ่านที่นำมาใช้เป็นเชื้อเพลิง ได้ถึง ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อปีและช่วยการลดการใช้แก๊ส แอล พี จี ในครัวเรือนด้วย คุณสมบัติเด่นของเตามหาเศรษฐี มีลักษณะเพรียวและน้ำหนักเบากว่า ให้ความร้อนสูง อุณหภูมิกลางเตาประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียส ประหยัดถ่านกว่าเตาอั้งโล่ท้องตลาด สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ วางภาชนะหุงต้ม หม้อได้ เก้า ขนาด ตั้งแต่เบอร์ สิบหก ถึง สามสิบสองขณะหุงต้มไม่มีควันและก๊าซพิษเกิดขึ้น เนื่องจากเผาไหม้สมบูรณ์ อายุการใช้งานเฉลี่ยมากกว่า สอง ปี นอกจากนี้ยังมีเอกสารภาพประกอบวิธีการใช้และคุณสมบัติให้เข้าไปติดตาม ด้านชาวเน็ตเมื่อได้เห็นข่าวได้ออกมาแสดงความคิดเห็นหลากหลายในเชิงประชดประชัน อาทิ เป็นการแนะนำแก้ปัญหาแบบเด็กๆมาก คิดได้ไงแต่ละคนรับราชการมากี่ปีจนจะเกษียณแล้ว แต่ดูคิดแต่ละอย่างสุดยอดมาก ผมเชื่อมั่นเลยครับ ว่าต้องมีการวิจัยมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ก่อนที่จะนำเสนอสู่สายตาสาธารณชน นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษยชาติที่จะได้รับแล้วนำไปใช้กัน เหมาะแก่ทุกครัวเรือน ถึงไปใช้บนคอนโดก็ไม่มีควัน หรือเกิดการรบกวนใดๆขอชื่นชมกระทรวงพลังงานครับ อยากรู้จักเจ้าของความคิดนี้ที่วิจัยนำมาสู่สาธารณชนจังครับ ว่าชื่ออะไรจะได้ชื่นชมไปถึงวงตระกูลได้ครับ โครงงานเด็กประถมหน่วยงานระดับประเทศทำอะไรที่มันว้าวกว่านี้หน่อยครับ ขนาดนี้ก็บอกให้ประชาชนเก็บกิ่งไม้มาก่อกองไฟเลยไหมคะ อีกหน่อยคงแนะอากาศร้อนให้งดเปิดแอร์ ให้ไปแช่น้ำหรือนอนในถ้ำแทน เปิดหน้าแฟนใหม่เวีย คุณแม่โพสต์เอง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกห้า หลังความสัมพันธ์ระหว่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและเบลล่ารานีแคมเปญจบลง และคงสถานะเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน ซึ่งทั้งคู่ถูกจับตามองถึงคนสนิทคนใหม่ข้างกาย โดยเฉพาะเวียที่ถูกจับตามองอย่างหนัก หลังมีภาพถูกแอบถ่ายกับสาวนอกวงการซึ่งด้านเวียได้ออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับสาวคนดังกล่าวจริง และไม่ได้ปิดบัง ใช้ชีวิตปกติ มีความสุขดี แต่อยากขอความเป็นส่วนตัว เพราะฝ่ายหญิงไม่ใช่บุคคลสาธารณะ ล่าสุด คุณแม่พลอยไพลินคณารศ คุณแม่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ส่วนมากใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้เดินทางกลับมาประเทศไทยในช่วงต้นเดือนมิถุนายน และได้เผยภาพในขณะที่ไปเที่ยวทะเลและทำบุญกับครอบครัวลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ที่ทำเอาเหล่าแฟนๆ แห่เข้าไปคอมเมนต์กดหัวใจให้รัวๆ ได้เผยโฉมหน้าสาวข้างกายของลูกชายที่มีมือของคุณแม่โอบเอวถ่ายรูปร่วมเฟรมกันอย่างอบอุ่น และมีหนุ่มนัทอติรุธเพื่อนซีลูกชายร่วมอยู่ด้วย ซึ่งคุณแม่ได้ระบุข้อความไว้ในภาพดังกล่าวว่า Love you all และยังได้ลงภาพอีกหลายภาพที่ได้ถ่ายคู่กับแฟนสาวคนใหม่ของเวียลูกชาย ทั้งนั่งถ่ายด้วยกันที่หน้าพระเมื่อไปทำบุญ ซึ่งรูปแต่ละรูปที่โพสต์นั้น ทั้งคุณแม่และเวียมีรอยยิ้มที่สดใส ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี เหมือนเป็นการการันตีว่ารักครั้งนี้ของลูกชาย คุณแม่ไฟเขียวและถูกใจสุดๆ เพราะทั้งลงรูปคู่ แถมรูปรวมครอบครัวก็โอบเอวแฟนสาวของลูกชายไม่ห่าง นับเป็นโมเมนต์คุณแม่และว่าที่ลูกสะใภ้ที่น่ารักมากๆ แต่ด้านอินสตาแกรมของเวียไม่ได้ลงภาพการไปเที่ยวทริปกับครอบครัวครั้งนี้แต่อย่างใด ด้านชาวเน็ตเข้ามาส่งหัวใจและแสดงความคิดเห็นยินดีกับรักครั้งใหม่ของเวียกันเป็นจำนวนมาก หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถสั่งซื้อแหนมยุคนได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดี อร่อยมาก และยังได้สนับสนุนชาวบ้านแล้วก็ทีมข่าวด้วยนะคะ หากสนใจค่ะ สั่งซื้อผ่านทาง inbox เพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคน หรือทางด้านล่างคอมเมนต์ เราจะปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้แล้ว กดผ่านทางไลน์ได้เลยนะคะ หรือถ้าจะพิมพ์คำว่าสนใจในช่องคอมเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่อาจจะช้าหน่อยนะคะ ถ้าจะให้ชัวร์กดเข้ามาสั่งใน inbox หรือสั่งทางไลน์ได้เลยค่ะ รับรองความอร่อยส่งถึงบ้านชัวร์ค่ะ กุ้งพลอยสะอื้น ดราม่า เอ ที เค ก่อนเจอลูก ศรรามเปิดใจ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกห้า จากกรณีกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์พัชรภักดีโชติหรือที่รู้จักในชื่อติ๊กบิ๊กบราเธอร์ อดีตภรรยาศรรามเทพิทักษ์ นักแสดงชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์ภาพลง ไอ จี Story เป็นภาพของผลการตรวจ เอ ที เค พร้อมเขียนข้อความว่า เตรียมตัวรับมือกูบ้าง ตอนนี้กูจะเป็นฝ่ายบุกบ้าง เวลาบุกกูบุกไม่มีถอย ไม่กลัวด้วยว่ามึงเป็นใครใหญ่มาจากไหน เอฟ เค off จนเกิดเป็นดราม่าขึ้นมา ด้านศรรามได้ออกมาเปิดใจทางโทรศัพท์ ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ ผมให้คุณแม่เขามาเจอน้องวีจิเดือนละสองครั้ง แต่ให้ส่งผลตรวจ เอ ที เค มาก่อนทุกครั้ง ซึ่งวันเสาร์พี่เลี้ยงต้องพาวีจิไปเจอคุณแม่เขา ก็ถามเรื่องผล เอ ที เค เขาส่งเป็น voice เสียงมาในเครื่องของพี่เลี้ยงว่า ทำไมต้องมาวุ่นวายกับเรื่อง เอ ที เค ถ้าเกิดว่าต้องตรวจ เอ ที เค ที่ผมไปทำงานที่อื่น ผมตรวจ เอ ที เค บ้างหรือเปล่า ผมไปออกกอง YouTube ของผม ผมตรวจ เอ ที เค หรือเปล่า ผมต้องเรียนแบบนี้ว่า พี่เลี้ยงผมกับผม ตอนนี้วีจิเข้าโรงเรียนแล้ว เราตรวจ เอ ที เค กันทุกอาทิตย์กับวันพุธ วันอาทิตย์ส่งผลให้คุณครูก่อน เพราะวันจันทร์ต้องไปโรงเรียน ซึ่งเราเป็นคุณพ่อของน้องวีจิ แต่เราต้องคอยดูแลความปลอดภัยให้กับลูกๆหลานๆ ของคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นที่โรงเรียนอนุบาลด้วย นี่คือที่มา ถ้าคุณติ๊กไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการตรวจ เอ ที เค แต่ผมให้ความสำคัญครับ ล่าสุดกุ้งพลอยได้ออกมาไลฟ์ผ่านทาง ติ๊กต็อก ชี้แจงว่าเวลาทะเลาะกันแล้วไม่คุยกัน คุยผ่านคนอื่นไม่มีวันเข้าใจกันหรอก เพราะเวลาคนอื่นส่งสาร เขาส่งสารยังไงก็ไม่รู้ ถ้าเราไม่แข็งไม่หนักแน่นจริง เป็นคนเอ็นเอียงไปมา ไม่มีวันเข้าใจกันหรอก ก็รักวีจิมาก อุ้มลูกคลอดลูกเอง ทนุถนอม ไปทำบุญสวดมนต์ เอาหูฟังที่เปิดบทสวดมนต์ใส่หูให้เขาฟังตลอดหนึ่งปีเต็ม ทำทุกวัน กุ้งพลอยไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็นภาพนั้น เราเป็นแม่รู้ดี รักลูกแค่ไหน เราไม่ขอเปรียบเทียบใคร อยากให้ทุกคนวิเคราะห์แยกแยะเหตุผล เพราะทุกคนมีที่รักและถูกใจ กุ้งพลอยพูดวันนี้ไม่ได้ต้องการให้ทุกคนมารักมาเข้าใจ แต่บางครั้งต้องพูด ต้องอธิบาย เราคิดแล้ว และไม่ได้คิดที่จะไปเหยียบใคร ระหว่างนั้นกุ้งพลอยได้อ่านคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่เข้ามาถาม ทำผิดอะไรมา ซึ่งเธอตอบเสียงสั่นว่าไม่ได้ทำผิดอะไรค่ะ แค่เป็นเรื่องผลตรวจ เอ ที เค ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ พนมมือและเสียงสะอื้น ไม่ได้บอกว่าเป็นคนดี สองปีนี้ด่าตัวเองตลอด และพยายามแก้ไขเพื่อลูกเท่านั้น ฟิล์มรัฐภูมิเตรียมเข้าผ่าตัดใหญ่ลิ้นหัวใจรั่วเดือนสิงหาคม ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกห้า หลังจากที่ฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์นักร้องและนักแสดงวัย สามสิบเจ็ด ปีได้เคยออกมาเปิดเผยถึงอาการป่วยของตนเองว่าหมอได้ตรวจพบว่าตนเองเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วระยะสุดท้ายซึ่งเป็นระยะที่สี่เป็นขั้นที่ร้ายแรงสุดมีโอกาสเสี่ยงเสียชีวิตค่อนข้างสูง ล่าสุดฟิล์มรัฐภูมิได้เดินทางไปร่วมงานบวงสรวงละครสามีเงินผ่อนทางช่องอมรินทร์ทีวีพร้อมอัปเดตร่างกายว่ายังแข็งแรงดีเผยมีกำหนดการผ่าตัดครั้งใหญ่รักษาอาการลิ้นหัวใจรั่วระยะสุดท้ายในวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ เมื่อถามถึงอาการป่วยเป็นยังไงบ้างฟิล์มเผยว่าตอนแรกผมวางแผนกับคุณหมอว่าจะผ่าช่วงเดือนเมษายนแต่เนื่องจากว่าละครยังถ่ายไม่จบผมเลยต้องเลื่อนกำหนดการออกไปเป็นเดือนสิงหาคมแทนซึ่งก็คือวันที่ แปด เข้าโรงพยาบาลและวันที่ เก้า เริ่มทำการผ่าตัดผมน่าจะใช้เวลาในการผ่าตัด สี่ ชั่วโมงโดยประมาณแต่กว่าผมจะฟื้นก็น่าจะใช้เวลาอีกเกือบหนึ่งวันและหลังจากที่ฟื้นผมต้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อีกเกือบสองวันซึ่งครั้งนี้คือการผ่าตัดใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของผมเลยครับและอย่างที่บอกพอผมไม่เคยผ่านการผ่าตัดมาก่อนผมเองก็รู้สึกกลัวมันจึงทำให้ที่ผ่านมาผมพยายามศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับโรคมาโดยตลอดพยายามปรึกษาติดตามอาการกับคุณหมอมาโดยตลอดและตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปผมก็ต้องเริ่มเข้าไปเรียนรู้เรื่องการทำกายภาพตัวเองซ้อมหายใจซ้อมไอซ้อมจามมันมีหลักสูตรเยอะมากและหลังจากผ่าตัดผมก็ต้องพักฟื้นอีกเกือบเกือบสองอาทิตย์ผมถึงจะกลับมาเป็นปกติได้ เมื่อถามว่ากลัวไหมว่าหลังจากผ่าตัดการใช้ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมฟิล์มกล่าวว่าผมกลัวไปหมดครับแต่โชคดีที่ได้คุณหมอที่มีความเก่งและเชี่ยวชาญมาช่วยดูแลซึ่งไม่สามารถเลื่อนได้แล้วครับมันอันตรายมากและที่ผ่านมาผมก็เลื่อนมาเกือบสองปีแล้วด้วยซึ่งอาการของโรคตอนแรกมันรั่วแค่ห้องซ้ายซึ่งคุณหมอบอกว่าถ้ายังดึงต่อไปอีกห้องทางขวาก็น่าจะไปด้วยและหัวใจผมเองก็เริ่มโตขึ้นอาการแย่ๆมันก็เริ่มตามมามันคืออาการลิ้นหัวใจรั่วระยะสุดท้ายครับระยะที่สี่อันตรายทุกเวลาแต่ความโชคดีของผมคือร่างกายผมแข็งแรง ด้านหมอแนะนำอย่าออกกำลังกายหนักอย่าหักโหมอย่าเครียดอย่านอนดึกแต่ผมก็ทำทุกอย่างเป็นปกตินะออกกำลังกายเหมือนเดิมว่ายน้ำปั่นจักรยานวิ่งซึ่งคุณหมอท่านก็บอกว่าโชคดีเพราะว่าปกติคนที่เป็นแบบผมไม่น่าจะไหวคือน่าจะเหนื่อยหอบไปแล้ว เพจสายดาร์กแฉชีวิตดีเจ้าของดารุมะขาย voucher ทิป ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกห้า จากกรณีร้านอาหารบุฟเฟ่แซลมอนดารุมะซูชิเปิดขาย voucher ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขั้นต่ำต้องซื้อคนละ ห้า ใบ ก่อนมีผู้ซื้อระบุว่าไม่สามารถใช้ได้จริง และนำไปสู่การปิดเพจ Facebook และเว็บไซต์ พร้อมกับปิดบริการร้านทั้ง ยี่สิบหก สาขา กลายเป็นประเด็นดราม่าทันที ซึ่งร้านดารุมะซูชิมีจำนวนสาขาทั้งหมด ยี่สิบหก อีกหนึ่งสาขากำลังจะเปิด และมีจำนวน หก สาขาที่เป็นของนายเมธาชลิงสุข หรือบอนนี่อายุ สี่สิบสอง ปี และที่เหลือจะเป็นของผู้ที่สนใจซื้อแฟรนไชส์กับทางดารุมะ โดยพนักงานของร้านรวมถึงผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์ถูกลอยแพทันที พร้อมกับข่าวลือว่าเจ้าของร้านได้หนีไปดูไบ บางก็ว่าปลายทางที่แท้จริงคือสหรัฐอเมริกา ซึ่งต่อมานายเมธาชลิงสุข หรือบอนนี่เจ้าของดารุมะซูชิ ได้หายตัวจากประเทศไป เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนเวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา โดยปลายทางคือเมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพียงคนเดียว แต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะเดินทางไปที่ใดต่อ จึงทำให้มีผู้เสียหายออกมาแจ้งความร้องเรียนเป็นจำนวนมาก ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าช่วยเหลือผู้เสียหาย ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งติดตามคดี โดยในทางคดีเมื่อไปตรวจสอบพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง และพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติ ผู้บังคับการตำรวจปคบ เปิดเผยภายหลังเข้าร่วมสอบปากคำผู้เสียหายว่าจากการตรวจสอบพบว่ามีผู้เสียหายจำนวนมาก คาดว่าถึงหลักหมื่นราย ซึ่งทางร้านได้ออกโปรโมชั่นที่เกินความเป็นจริง แต่กลับปิดร้านหลบหนีไป ขอให้ประชาชนเข้าแจ้งความที่บก.ปคบ.หรือลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจใกล้เคียง โดยตนจะเร่งประสานกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้มีการรวมคดีมาที่บก.ปคบ.ภายในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนจากนั้นจะรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับให้เร็วที่สุด ล่าสุด เพจ Facebook God of War วี สอง เพจสายดาร์กได้ออกมาเผยภาพจาก Instagram Bonnie เจ็ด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  โดยใน Instagram Account ดังกล่าว ปรากฏภาพของนายเมธาชลิงสุข พร้อมภาพคู่แฟนหนุ่มคนสนิท เผยเป็นเงินที่ได้มาจากการขาย voucher ทิปที่หลอกผู้คน โชว์ไลฟ์สไตล์หรูหรากินดีอยู่แพง ซื้อของแบรนด์เนมมากมาย โดยเพจดังกล่าวระบุแคปชั่นว่า ชีวิตดีดี หลอกเงินแซลมอนไปปรนเปรอผัวที่ต่างประเทศ ถ้าหากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถสั่งซื้อเนื้อแดดเดียวทอดยุคนได้ในราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ เป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะ และยังได้สนับสนุนชาวบ้าน รวมถึงทีมข่าวด้วยนะคะ หากสนใจค่ะสั่งซื้อผ่าน inbox ทางเพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคนได้เลยนะคะ หรือทางด้านล่างคอมเมนต์ของเราปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้แล้ว กดสั่งซื้อผ่านทางไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะล่าช้าหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไปปนกับคอมเมนต์ข่าวค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ สั่งซื้อผ่านทางไลน์หรือ inbox เข้ามาได้ค่ะ รับรองของถึงไวความอร่อยถึงชัวร์ค่ะ